สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลทุกคนเด้อ คิดฮอดพ่อใหญ่บ่ คิดฮอดคุณอาบ่ ท่านทั้งสองฝากความคิดถึงมาให้พี่น้องชาวอุบลทุกคนนะคะ อุบลของเรา เป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยพรรคเพื่อไทยเล็งเห็นค่ะว่าอยากให้พี่น้องชาวอุบลหายจนร่ำรวยกันสักทีเราจะทำยังไง กับพี่น้องอุบลโดยเฉพาะเราต้องพัฒนาเรื่องการเดินทางและการขนส่ง เพราะว่าอุบลเราเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์นะเราติดทั้งกับลาวกัมพูชาใช่ไหมคะสามารถไปเวียดนามไปจีนก็ใกล้ เราจะต้องมีอะไร มีรถไฟดีๆมีสนามบินดีๆพี่น้องคะรถไฟดีๆเป็นยังไง ไม่เอาแล้วนะไอ้รถไฟถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนี่ย มันไม่ถึงสักทีมันช้ารถไฟดีๆประหยัดเวลากว่ารถไปอีกครึ่งหนึ่งสามารถขนสินค้าเกษตรของพี่น้องไปขายได้ทั่วประเทศ มากขึ้นอีกเท่าหนึ่งเอาไหม ไม่พอเดี๋ยวคนอุบลจะรวยไม่พอในประเทศมันน้อยไปต้องไปตลาดทั่วโลกเอาไหม ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวออกนอกประเทศหวั่นใจ พรรคเพื่อไทยพาออกไปเที่ยวรอบโลกเองค่ะสินค้าของพี่น้องต้องกระจายไปรอบโลกเมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่ะ แล้วสนามบินดีๆล่ะ สนามบินดีๆเป็นยังไงคะ สนามบินดีๆใหญ่ขึ้น ทันสมัยขึ้น สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้พอเวลานักท่องเที่ยวเขาเข้ามากันเยอะๆเขาก็จะมาจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมคะเราก็จะมีของไปขายเขาเงินก็จะหมุนเวียนอยู่ในอุบล นอกจากหมุนเวียนในอุบลแล้วชาวอุบลมีเงินเยอะขึ้นออกไปจับจ่ายใช้สอยจังหวัดข้างเคียงไปจังหวัดอื่นๆทั้งประเทศก็ดีขึ้นนี่ค่ะคือภาพคิดใหญ่ที่พรรคเพื่อไทยมองเห็น เราไม่ได้มองเห็นว่าอ้าว ทุกอย่างจะทำยังไงอ่ะเอาเงินมาจากไหนไม่ใช่ค่ะพรรคเพื่อไทยสร้างวิธีหารายได้ให้กับพี่น้องเราจะถูกหวยตลอดไปอย่างที่พี่เต้นว่าจริงๆค่ะ พี่น้องคะ เราทำเป็น เราเคยทำมาแล้วพี่น้องก็รู้จำได้ไหมตอนที่เราเป็นรัฐบาลชีวิตเป็นยังไง สินค้าเกษตรราคาเป็นยังไงบ้างคะ ดีมากแล้วมันจะต้องกลับมาดีขึ้นอีกแน่นอนค่ะพี่น้องคะอย่าแบ่งใจไปให้ใครเราพรรคเพื่อไทยต้องรวมพลังกันมีพรรคเดียวไม่มีพรรคพี่พรรคน้องลูกคนเดียวเดียวเดียวเลยจ้า ขอให้พี่น้องชาวอุบลนะคะไว้ใจให้พรรคเพื่อไทยกลับมารับใช้พี่น้องประชาชนอีกครั้งไว้ใจสสทุกคนว่าที่ผู้สมัครทุกคนที่มีความตั้งใจอยากจะเห็นชีวิตของพี่น้องกินดีอยู่ดีขึ้นจริงๆเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ไปเลยค่ะ ที่พูดมานี้เป็นนโยบายสำหรับคนอุบลนะคะแต่ทั้งประเทศจะต้องมีแน่นอนแล้วชาวอุบลก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ถ้าจบปริญญาตรีถูกไหมคะอันนี้เป็นการขยับฐานเงินเดือนทั้งหมดข้าราชการทั้งหลายที่มาในวันนี้เตรียมขึ้นเงินเดือนได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะพี่น้องขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ